สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงษ์ปราณี ศรีจุลฮาตครับ วันนี้เราจะมาเรียน สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะครับ ถ้ายังไม่รู้ไปดูกันเลยครับ ลักษณะสำคัญของสัตว์มีกระดูกสันหลังคือ มีกระดูกเรียงกันเป็นข้อๆ ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ในร่างกายครับ ส่วนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังคือ ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย ลำตัวอ่อนนิ่มครับ มาดูตัวอย่างของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะครับ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจะเป็นแบบนี้ เช่นปลาครับ ส่วนสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจะเป็นอย่างแบบนี้ เช่นกิ้งกือครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ